สวัสดีค่ะน้องกนกวรรณขอสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะวันนี้น้องกนกวรรณมีผ้าไหมใหม่ๆมาให้พี่ๆได้ชมได้เลือกกันนะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าสังเวียนโบราณของเรานะคะผ้าสังเวียนของโบราณของเราจะมีทั้งหมดสามชุดค่ะมีสีแดงยกดิ้นทองทั้งหมดแล้วก็จะเป็นสีแดงยกไหมแล้วก็ผืนนี้ก็มีค่ะผ้าสังเวียนโบราณของเรา ลายสร้อยพระจันทร์โบราณค่ะ ขอบดิ้นทองนะคะ ดูรายละเอียดใกล้ๆได้เลยค่ะ สีน้ำตาลโบราณสวยงดงามมากๆค่ะเชิงก็ยกดิ้นทองขอบยกดิ้นทองค่ะ ผืนต่อไปได้เลยค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ชุดนี้จะเป็นสีเนวี่หรือสีกรมเข้มนะคะ ลายพุ่มเข้าบินใหญ่โบราณค่ะ สวยงดงามมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะลายพุ่มข้าวบินโบราณเชิงยกดิ้นทองค่ะ แบบเบ้าโบราณล้านนาสวยงดงามมากๆเลยค่ะ ผืนต่อไปนะคะผืนนี้จะเป็นสีดำค่ะ สีดำค่ะสีดำยกดิ้นทอง เชิงยกดิ้นทองค่ะสอดดิ้นเกสรด้วยดิ้นทองนะคะ สวยงดงามมากๆเช่นกันค่ะสีดำมีเก็บไว้ในตู้ อุ่นใจค่ะ ตัวนี้จะเป็นลายสร้อยอินทนิลค่ะสีดำเชิงยกดิ้นทองชุดนี้ ต่อไปเลยค่ะ ผืนนี้ก็จะเป็น ได้รับตานกยูงพระราชทานเหมือนเช่นกันค่ะ ตัวนี้ก็เป็นลายสร้อยพระจันทร์ตัวนี้จะเป็นผ้าไหมทอประยุกต์นะคะจะเป็นยกใหญ่ทอขอบสังเวียนประยุกต์ค่ะ เดี๋ยวให้ดูลายใกล้ๆก่อนนะคะ สีกรมเนวี่ชุดนี้นะคะจะเป็นเชิงยกดิ้นทอง ขอบสังเวียนของเขาก็จะเป็น ทอดิ้นทองเช่นเดียวกันค่ะ ลายสร้อยพระจันทร์โบราณนะคะตัวนี้ความพิเศษของเขาก็คือ จะเป็นแบบมีผ้าพื้นด้วยค่ะเพราะลูกค้าบางท่านนะคะถามว่าผ้าสังเวียนไม่มีผ้าพื้นให้หรอถ้าในแบบเบ้าโบราณแล้วผ้าสังเวียนเนี่ยนะคะจะทอสาม สามเมตรห้าสิบหรือสี่เมตรจะทอลายยาวเต็มจะไม่มีผ้าพื้นทีนี้ลูกค้าบางท่านก็ต้องการแบบมีผ้าพื้นด้วยเราก็เลยทอออกมานี่ค่ะ แบบมีผ้าพื้นให้ด้วยแล้วก็ ทอยกดอกแบบขอบสังเวียนให้ด้วยแบบนี้ค่ะ เพื่อตอบโจทย์ลูกค้านะคะ เพราะลูกค้าบางท่านก็ชอบไม่เหมือนกันค่ะ ต่อไปเป็นสีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาลชุดนี้ค่ะ สีน้ำตาลโบราณค่ะ ลายอินเดียโบราณ ยกดิ้นทองทั้งชุดค่ะ มีผ้าพื้นด้วยนะคะชุดนี้ ลายอินเดียโบราณยกดิ้นทองค่ะ สวยงดงามมากๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผืนนี้นะคะจะเป็นลายอมรพันธ์โบราณค่ะ ยกดิ้นทองทั้งชุดเช่นเดียวกันค่ะ มีผ้าพื้นสองเมตรยี่สิบค่ะ ลายอมรพันธ์โบราณค่ะ ยกดิ้นทอง ผืนต่อไปค่ะ ผืนนี้นะคะจะเป็นสีดำ สีดำ ยกดิ้นทองลายสุริยะฉายแบบมีขอบสังเวียนค่ะ ขอบสังเวียนสวยงดงามมากๆค่ะ ลายสุริยะฉายเชิงยกดิ้นทอง ขอบก็ทอสังเวียนค่ะ ลายในตำนานสวยงดงามมากๆค่ะ คุณพี่ๆค่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ทักหาน้องกนกวรรณได้เลยค่ะ เราจะเริ่มจากสีเข้มก่อนเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสีเนวี่เช่นเดียวกันค่ะ มีผ้าพื้นด้วยนะคะ ชุดนี้จะเป็นสีกรมยกดิ้นเงินค่ะ